สองคนก็สองเส้น ทีนี้เราต้องใช้พื้นฐานสามเส้นเลยทีนี้ หนักหน่อย ใจอีกคนหนึ่งก็เกิดมาแคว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 ร้องกว้างกว้างกว้างพ่อแม่วางพื้นฐานเรียบร้อย ถึงเวลาเดินคือเดินได้เลย อย่างเรานี่ก็เกิดเหมือนกัน เกิดมาแคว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 ร้องไม่มีอะไรเลย มันก็ต้องรอเวลาช่วงเวลาหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ถึงวางพื้นฐาน มีลูก มีลูกกี่คนสองคน ก็วางพื้นฐานให้ลูกอีก ทีนี้เราอาจจะหนักหน่อยหรือว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะเราต้องวางพื้นฐาน สามเส้น ของเราด้วยของลูกอีกสองคน เมื่อพื้นฐานมันแน่นปุ๊บ ก็ค่อยก่อตัวขึ้น ก่อตัวก่อตัว ถึงเวลาตาย เราเนี่ยนะตาย นี่ลูกมันมีพื้นฐานของมันแล้ว ทีนี้อีพื้นฐานของเราก็อาจจะแบ่งครึ่ง มีลูกสองคนใช่ไหม ก็แบ่งครึ่งอ่ะคนละครึ่งอ่ะ แล้วประมาณว่า ลูกของเราก็จะมีพื้นฐาน คนละหนึ่งครึ่งอ่ะ อาจจะเดินขึ้นข้างบนเลย แต่มันไม่แน่ อ่าบางคนอ่ะเขามีพื้นฐานดีแล้วใช่ไหม พื้นฐานพ่อแม่เขาวางเรียบร้อยแล้ว บางที มันอาจจะไม่ ขึ้นข้างบนก็ได้มันจะหลุมมันลงไปอยู่ใต้ดินก็ได้นะ คนเหมือนกันแต่มันก็ ไม่เหมือนกันงงไหมเนี่ย คนเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันเนี่ย ว่าเขาทำงาน เดือนหนึ่งสามสิบวันใช่ไหม เราก็ต้องทำงานให้เยอะกว่าเขาหน่อย ให้เยอะกว่าเขาหน่อยเราก็อาจทำงานเดือนหนึ่งสัก สี่สิบห้าวันอย่างเงี้ย เราทำงานหนึ่งสามสิบวันใช่ไหม เราทำงานเดือนหนึ่งสี่สิบห้าวันอ่ะ เขาทำงานปีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราทำงานหนึ่งปีครึ่งอ่ะ สมมติว่าเราทำงาน สมมติว่าเขาทำงานสามปี เอ้ไม่ใช่ดิ สมมติว่าเขาทำงานสิบปี มันก็จะเท่ากับว่าเรา ทำงานไปแล้ว สิบห้าปีอ่ะ เข้าใจไหม คุณทำงานปีสิบปีผมทำงานไปแล้วสิบห้าปี อ่ะ คุณทำงานยี่สิบปีผมทำงานไปแล้วสามสิบปีอ่ะ ก็ผมทำงานเยอะกว่าคุณอ่ะหนึ่งเท่าครึ่ง หนึ่งจุดห้าเท่าก็คือหนึ่งเท่าครึ่ง คุณทำงานสิบปีนี่ผมทำงานสิบห้าปี สมมติว่าคุณทำงานเดือนเก้าพันเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ดิ ถ้าผมทำงานเดือนเก้าพัน ถ้าเงินเดือนเก้าพันก็เหมือนกับคุณทำงานสามปี ผมทำงานแค่ปีเดียว สมมติว่าเงินเดือนเก้าพันใช่ไหม คุณทำงานสามปีอ่ะ ผมทำงานแค่ปีเดียว ถ้าผมทำงานสิบปีอ่ะ คุณทำงานสามสิบปีเลยอ่ะ จ้าจ้า ยายหญิงอะไรวะ